ถ้าคุณเบื่อเกม Blox Fruits หรือว่าเกมตกปลาหรือว่าเกมนี้และก็นี่คุณลองมาเล่นแบบนี้กันดูครับ แบบนี้มีชื่อว่า Attack on Titan Revolution นั่นเอง ถ้าผมออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนั่นเอง พอเข้ามาถึงหน้านี้ทุกคนก็จะเห็นตัวละครของผมที่ยืนโง่ๆอยู่ด้านหน้าจอของทุกคน และก็มีเลเวลแค่6เลเวลเท่านั้น ใช่แล้วครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ลองเล่นแล้วแหละ เข้าไปเลยแล้วกัน และตรงนี้มันก็คือหน้าหลักของเกมนี้นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าด้านบนเนี่ยมันก็จะมีเมนูอะไรต่างๆ มากมายเลยแหละครับ รวมถึงเงินและก็เพชร ซึ่งเงินกับเพชรในแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ในการอัพอุปกรณ์และก็ skill ต่างๆของตัวละครเรานั่นเอง การอัพอาวุธให้คุณกดเข้ามาตรงที่อาวุธได้เลยนะครับ แต่ก็จะมีอาวุธอะไรต่างๆ ให้เราเนี่ย ก็จะมีใบมีด มีแก๊ส มีการ์ด มีอะไรต่างๆ มากมายที่มันโชว์ตรงนี้เลย คุณก็สามารถอัพได้เลยว่าคุณจะเอาแบบไหน ส่วนผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยอัพเป็นการ์ดก่อนเลยละกันนะครับ เพราะว่าการ์ดมือใหม่หมดไวมากเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น skill อะไรต่างๆ มากมายนะครับ คุณก็อัพได้เลย ตรงนี้ก็ไม่รู้ก็ผ่านไปละกัน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเข้ามาครั้งแรกมันจะให้คุณทำการแต่งตัวแต่งสีผิวทำทรงผมอะไรต่างๆ ที่คุณต้องการได้เลย หรือว่าคุณอยากจะเบียวเป็นเอเลนคุณก็สามารถเอาทรงผมเอเลนมาใส่ได้ หรือว่าคุณอยากจะได้ตาแบบเอเลนคุณก็สามารถเอามาใส่ได้เหมือนกัน หรือว่าคุณอยากโตเตี้ยเหมือนรีวายคุณก็สามารถปรับได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวใหญ่ตัวเล็กเท่าที่คุณชอบเลย รวมไปถึงการแต่งจมูกหรือว่าจะแต่งปากคุณชอบแบบไหนคุณก็เอาแบบนั้น ส่วนผมชอบแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของชุด ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าชุดของผมมันทำไมมีแค่ 3 ชุดเท่านั้น ซึ่งชุดในแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถซื้อได้เหมือนกัน และอันสุดท้ายในหน้านี้มันก็จะมีให้เราสุ่มครอบครัวนั่นเองว่าเราจะได้เชื้อสายในครอบครัวอะไรบ้าง มันก็จะมีแอคเคอร์แมนหรือว่าอะไรต่างๆมากมายผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ แต่ว่าคุณสามารถดูเองได้มุมขวาบนนั่นเองนะครับ มันก็จะมีระดับแตกต่างกันไป ซึ่งแต่ละครอบครัวมันก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วย แต่เท่าที่ผมสุ่มได้เนี่ยก็ไม่ต้องให้ผมพูดถึงแล้วกันนะ มันก็เกลือนั่นแหละ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่มันจะให้เราสุ่มฟรี 10 ครั้ง ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันให้เราสุ่มฟรีหรือเปล่านะ ก็ลองดูแล้วกัน และก็มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้ นั่นก็คือการเข้าไปเล่นนั่นเอง เราจะเข้าไปเล่นกันดูว่ามันจะสนุกหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้เล่นเป็นด่านแรกเลยแล้วกันนะครับ เข้ามาแล้วตอนนี้เนี่ยภาพมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเน็ตผมมันช้านั่นเองนะครับใช่แล้วครับผมเข้ามาครั้งแรกผมก็ประสบปัญหานั่นก็คือเน็ตผมมันช้านั่นเองที่ช้าเพราะว่าผมเอาเน็ตในมือถือปล่อยมาในคอมนะฮะแต่ว่าไม่ต้องกลัวไปมันเล่นได้ใช่ทุกคนจะกลัวทำไมผมนี่ต้องกลัวเพราะผมเป็นคนเล่นคนดูก็คือคนดูคนดูไม่ได้เล่น ระหว่างที่รอเน็ตนะฮะผมอยากจะบอกนิดนึงก็คือถ้าใครที่จะเล่นในมือถือเนี่ยผมแนะนำว่าคิดอีกทีนะครับเพราะว่ามันเล่นยากมากเลยนะสำหรับแบบนี้นะฮะแล้วก็มือถือบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แรงใช่ปะเล่นไปเนี่ยก็กระตุกบ้างใช่ไหมมันก็จะเล่นยากขึ้นนะครับทุกคนนั่นแหละที่ผมไม่ค่อยจะแนะนำให้เล่นในมือถือสักเท่าไหร่นะขนาดในคอมฝึกเล่นครั้งแรกอะยังยากเลยทุกคนวิธีการใช้สลิงนะทุกคนง่ายๆเลยก็คือกด E สลิงขวากดค้างไว้นะก็ประมาณนี้ทุกคน หรือว่ากด Q ซ้ายมันก็จะไปทางซ้ายนะแต่ว่าถ้าคุณกด E แล้วก็ D ก็จะไปแบบนี้เลยไปทางขวา หรือว่ากด Q แล้วก็ A มันก็จะไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็กด E กับ Q 2เอ้ยพร้อมกันปุ๊บ มันก็จะตรง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณกดตัว S 2ครั้งรัวๆมันก็จะจึ๊บมาด้านหลังแบบนี้ เข้าใจไหมครับ แล้วก็ Space Bar ถ้าคุณกดค้าง2ครั้งรัวๆมันก็จะทำการพุ่งแบบนี้ประมาณนี้นะครับก็ผมบอกแค่นี้แล้วกันสำหรับพื้นฐานนะ ก็ถ้าใครอยากจะเล่นจริงจังเนี่ยก็ไปหาดูใน YouTube นะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมสอนอะไรไปวะน่ะไม่เข้าใจเลยถ้าใครอยากจะเล่นเป็นจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปดูช่องอื่นนะครับเขาจะได้สอนแบบละเอียดละเอียดนะซึ่งเมื่อกี้ที่ผมสอนเนี่ยรู้สึกว่าจะงงมากเลย จึ๊บค่าโชว์เลย นี่เรียบร้อยทุกคนง่ายไหม โคตรง่ายเลยแค่นี้เองทุกคน สังเกตนะครับว่าไททันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยก็เป็นมันจะมีสีเทาๆบนหัวนะครับทุกคนก็ไปตามนี้เลย จึ๊บ อุ๊ยขนาดผมมีประสบการณ์ในการเล่นนะเนี่ยผมยังแบบ ยากเลย เพราะว่าไม่ได้เข้ามาเล่นนานนะทุกคน ชึบแล้วก็ตัวนู้นเลยต่อเนื่องเลยเอาตัวใหญ่ก่อนดีกว่าทุกคนถอยก่อนปึ๊บๆเห็นไหมกด S เมื่อกี้มันก็เป็นการพุ่งกลับมาหลังนั่นก็คือ แบบว่าพุ่งกลับมาด้านหลังก็คือการตั้งหลักได้นะนี่แบบนี้เลยแบบจึ๊บแล้วก็ถอยปึ๊บแบบนี้นะกลัวแบบว่ามันจะงับใส่เรา เนี่ยชึบโอ้โฮไม่โดน ตั้งหลักปึ๊บโดดมาแบบนี้ทุกคน จึ๊บ นี่ปึ๊บเป็นไงทุกคนหยุดแป๊บในคลิปผมมันพูดไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวผมจะพากย์เข้าไปแล้วกันซึ่งการที่เรากด S ย้ำๆ2ครั้งเนี่ยมันคือการถอยหลังมาก็คือเราสามารถตั้งหลักได้นั่นเองเนี่ยแบบนี้นะถ้าใบมีดหมดเนี่ยให้คุณกดตัว R นะครับเป็นการรีนะแต่ว่าให้ทุกคนสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับหลอดสีน้ำเงินเอ๊ยสีม่วงๆนะฮะถ้ามันใกล้หมดเนี่ยให้คุณกลับไปที่ฐานนะฮะหรือว่าที่จุดที่คุณเกิดมานะฮะคุณจะเห็นสีเหลืองๆตรงนี้ไหมตรงนี้กับตรงนี้นั่นก็คือที่เติมแก๊สนะครับให้คุณไปตรงนั้นเลย ชึบ ไม่เห็นง่ายๆเลยทุกคนเป็นไง ชึบ ไม่ฟันไม่โดนโอ้โฮ อายเลยเนี่ยเขินเลย เฮ้ยไม่โดนเหรอ ปุ๊บอย่าไปใกล้นะครับเห็นไหมทุกคนถ้าเราไปอยู่ใกล้เท้ามันเนี่ยมันก็จะกระทืบนะครับเราก็โดนตายได้เลยนะ ไททันพื้นฐานนะทุกคนมันไม่โหดมากนะมันจะมีตัวที่โหดมากกว่านี้ด้วยแล้วก็จะมีไททันวิปริตหรือว่าไททันที่แบบคลานเอาด้วยนะครับอันนั้นน่ะคืออันตรายนะครับสำหรับมือใหม่นะไปติด ชึบ ชึบดีนะที่มันแบบตาบอดอยู่ทุกคนเพราะว่าผมฟันตามันนั่นเอง ค่อยๆก็ได้นะอุ๊ยใบมีดหมดแล้วหมดไวมากเลย โอเค ร่วงหนึ่งครับ เฮ้ยไม่ร่วงไหวนี่มันทำไมมัน ตายยากจังเลยกด spacebar อุ้ยโอ้โหทุกคนผมลืมสังเกตเลยแก๊สผมมันเหลือ 4% แล้วผมต้องรีบไปเติมนะไม่งั้นเนี่ยเราจะยากนะฮะเพราะว่าเราต้องวิ่งมานะครับทุกคน เราไม่มีวิธีอื่นด้วยนะนี่เห็นไหมหมดเราต้องวิ่งแบบนี้ทางแก๊สตรงนี้เลยทุกคนกดตัว R นะฮะในการรีตอนนี้ผมก็ฆ่าไปทั้งหมด9ตัวแล้วนะทุกคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ บางทีเนี่ยมันก็จะมีตัวด้านนอกด้วยนะดูดีๆ โดนหรือเปล่าไม่โดนนะฮะมันดีสำหรับมือใหม่จริงไหมเนี่ยทำไมมันติดเยอะจังเลยวะเนี่ย นี่แน่ ชึบชึบชึบแล้วก็ค่อยๆฮะ ปึ๊บก็ไม่ยากนะผมเริ่มจำได้แล้ว นี่บอกเลยนะครับว่ามือใหม่เนี่ยก็จะเล็งยากนิดหนึ่งนะ ขนาดผมเคยเล่นแล้วมันยังยากเลยเนี่ย โอเค โอเคไม่โดนลืมบอกไปทุกคนก็คือใบมีดเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับ ชึบ ไททันหัวทองเรียบร้อยครับผมนี่เราก็จะได้ตังค์มาแล้วนะครับผมโอเคออกไปอัพเวลกันตอนนี้เนี่ยมันหมดไวไปสำหรับมือใหม่ก็อัพตัวนี้ไปด้วยโอเคมันจะทำให้เราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะฮะเหลือ700อัพเป็นความทนทานของใบมีดนะฮะ โอเคอัพมาแล้วเหลือ200เดี๋ยวผมขอมาดูตรงนี้ตรงนี้ผมมีเท่าไหร่เนี่ย550เราจะซื้อใบมีดไม่ได้ไปทุกคนเสียดายนะก็ไม่เป็นไรไปครับทุกคนต่อมาก็จะเล่นเป็นด่านตัวนี้แล้วกันซึ่งระดับยากเนี่ยมันก็จะได้ของด้วยนะแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะได้ของที่แบบแตกต่างกันหรือเปล่าแตกต่างไม่แตกต่างกันคนก็ของเหมือนกันเป๊ะเลยได้เวลาไปสังหารไททันแล้วนะฮะเฮ้ยตรงนี้มันเพิ่งอัปเดตมาหรือเปล่าวะทุกคนเดี๋ยวผมจะฆ่าตรงนี้แล้วกันนะฮะเน็ตผมมันก็ยังช้าอยู่เลยนะเนี่ยมันยังไม่โหลดอะไรเลยอุ้ยทุกคนดูหน้าไททันดิอะไรวะเนี่ยสังหารเลยแล้วกันหมั่นไส้ หมั่นไส้ฮะฆ่าไม่ได้ฮะเน็ตมันช้าฮะ โอเค damage เพิ่งมาตายแล้วฮะ เฮ้ย เชี่ยนี่มันโลก bug โลกมัน bug เลยนี่หว่ามันอยู่อะไรตรงนี้คนเดียววะเนี่ยทุกคน ดูดิ ไม่เหงาหรอวะอยู่คนเดียว ซอยเล็กๆผมก็ฆ่าได้นะครับ ชึบชึบชึบ โอเคเสร็จไปอีก1ตัว4ตัวแล้วทุกคน ตรงนี้มีอีกตัวปึ๊บ ไม่ตายฮะ ไม่เป็นไรมันเป็นแบบว่าแผนนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้ต่อเลย ชึบนี่โคตรเซียนเดี๋ยวผมกลับไปเติมแก๊สแป๊บนะที่เติมแก๊สในด่านนี้มันก็จะมีที่นี่ที่เดียวนะฮะไม่มีที่อื่นนะชิบหายแล้วกูจะออกไปยังไงวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง พุ่งเลยโอเค เขาเรียกว่ามีประสบการณ์นะฮะ ไอ้นี่แหละ มาเดินมาให้ฆ่าแบบนี้อย่างชอบเลย ปึ๊บเสียไป1ตัวทุกคนไม่ใช่ดิ2ตัวไม่ใช่4ไม่ใช่ อีกตัว จึ๊บโอ๊ยไม่ตายไอ้ตัวเล็กๆนี่ตัวเล็กๆตัวเล็กๆก็เรียบร้อยไปฮะ ไม่ให้เราฆ่าแบบง่ายๆเลย จึ๊บ เรียบร้อยฮะใบมีดเราหมดไวมากเลยนะครับตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะเหลือฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเลย ฟันตาไปก่อนเลยทุกคน ให้มันมองไม่เห็นนะสตัน จึ๊บนี่ไม่โดนไม่เป็นไร จึ๊บเรียบร้อย1ตัว ปึ๊บเรียบร้อยฮะเหลือตัวเดียวตัวสุดท้าย อยู่นี่เองเหรอ ท่ายากฮะปึ๊บโอ้โหไม่โดนขึ้นใหม่ เอาใหม่ทุกคนเราต้องใช้แบบท่าดีๆเฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว โอเคไม่ใช้ละ ฟันแบบดีๆเลยเรียบร้อยทุกคนปิดเกม ง่ายไหม4 นาทีนะฮะตรงนู้นก็จะเป็นด่านเป็นทะเลหมดเลยตอนนี้ก็จะมีไททันนะฮะแต่ว่าด่านนี้เราฆ่าทั้งหมด17ตัวนะครับแต่ตัวนี้นะยังไงหน้าตาไม่เหมือนกันแล้วอันนี้น่าจะเป็นไททันแก่นะฮะผมขาวเลย แล้วก็ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นเราใจเย็น โอเคไม่โดนเปลี่ยนใบมีดแป๊บใบมีดหมดนะฮะ ชึบ โอเคโดนนะครับผมตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวเราไปเอ้ยเหลือตัวเดียวทุกคน โอเคเติมแก๊สแป๊บหนึ่งทุกคนเหลือ 12% ละก็จะหมดในด่านนี้เราสามารถแปลงร่างเป็นไททันได้ด้วยนะทุกคนแต่ผมไม่รู้นะว่ามันทำยังไงมันน่าจะเสียเพชรนะซึ่งผมก็ไม่เคยแปลงนะทุกคน อ้าปากทำไมเรียบร้อยฮะต่อเนื่องฮะต่อเนื่องฮะ ต่อเนื่องโอ้โหใบมีดหมดโอ้โหเรียบร้อยเลยโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าไม่มีใบมีดผมกดไม่ได้ผมตาย
มึงรีบกินก็กินเร็วๆหน่อยเฮ้ยมึงลีลา
อะไรโอเคผมไม่ตายทุกคนผมรอดนะใบมีดผมมันก็มาหมดอะไรตอนนี้โอเคถอยก่อนถอยก่อนใจเย็น ฟืบจึ๊บโอเคเรียบร้อยทุกคนเหลือ2ตัวฝั่งนู้นอยู่ใกล้กันไม่เป็นไรไปเลยอุ้ยเชิบหายดีดีเอโอเครอดทุกคน ชึบ โอเค ตอนนี้ก็จบที่4 นาที 48 วินะครับผมก็ถือว่าไวนะแบบนี้เอ้ยด่านนี้ผมรู้สึกว่าหาไททันง่ายนะเพราะว่ามันอยู่แบบใกล้กันจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหลายด่านเลยนะครับที่ผมไม่ได้เล่นให้ทุกคนดูทุกคนก็สามารถเข้าไปเล่นเองได้นะครับและก็ยังมีโหมดพวกนี้ด้วยซึ่งในคลิปนี้ผมก็ขอไว้ก่อนละกันเท่าที่ผมได้เล่นมาประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยถ้าถามว่าสนุกไหมสำหรับผมผมว่าสนุกนะครับและผมก็เป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะมันก็เล่นเพลินๆดีนะฮะหรือว่าแบบนานๆเข้ามาเล่นอะไรแบบนี้นะก็สนุกดีถ้าถามว่ามันมีเบื่อไหมก็มีเบื่ออยู่บ้างครับทุกคนนอกจากการฆ่าไททันแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยทุกคนถ้าเราเบื่อเราก็แค่เปลี่ยนเกมคิดถึงมันก็แค่กลับมาเล่นแค่นี้เลยทุกคนก่อนจบคลิปทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะว่าอยากให้พี่เนี่ยเล่นอีกหรือเปล่าหรือว่ามีแบบอะไรแนะนำคอมเมนต์มาเลยครับพี่ก็รออ่านอยู่นะทุกคนก็เอาเป็นว่าลาก่อนครับผมสวัสดีครับ